ที่ผมเนี่ย ผมก็ว่ามันผมอยู่กับพี่ไหมนี่มาคักเติบอยู่ ผมก็เลยว่าผมสิให้แง่คิด ว่า เออ เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราควรมองยังไง แล้วศิลปินเอง ไม่ว่าแต่กับพี่ไหมก็ตาม มันจะอาจจะเจอกับโตเกียวมิวสิคหรือน้องๆในค่ายเองก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเฮาต้องป้องกันไว้ก่อน ว่าว่าเออ ไปเกิดแล้วก็มาโวยวายใส่กันนู่นนี่นั่นคือเก่า แม่นบ่ล่ะ เออ คิดฮอดครับ คิดฮอดออมสินอะคิดฮอดอยู่แล้วล่ะ บัดที่นี่อ่ะ ซึ่งนะครับ เออ แม่นครับ คือ ซึ่งผมน่ะ <coughs> บ่อยากให้ศิลปินหรือ ใครๆที่ต้องมาโดนแบบอย่างเงี้ย ลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยบ่อยากให้เกิดเรื่องเกิดราวไม่ว่าจะเป็นคนจัดแล้วก็ศิลปินเองก็ตามเนาะง่ายๆเลย หลักๆ หัวข้อมันที่ผมคิดไว้มีอยู่ซ้ำนั่น บัดนี้ เอฟซีบางคนก็บ่เข้าใจก็มา เขียนใต้คอมเมนต์อย่าไปเอาง่ายๆเพิ่นก็สิเขียนว่าอย่าไปเสือกเรื่องของเขานั่นล่ะ เออข่อยก็บ่ได้อยากเผือกบ่อยากเสือกดอก เพียงแต่ว่า คือเราจะพูดด้วยสิ่งที่มันน่าจะพูด เพราะว่าอย่างน้อยๆผมมองว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ ต่อศิลปินอ่าใครๆหลายๆคนก็ได้นะ เพราะว่า เฮาก็บ่อยากให้ศิลปินที่ว่ารับงานรับการแล้วไปฮอดหน้างานแล้วบ่ได้เล่นหรือ อ่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไร อันนี้เราก็ไม่ทราบได้แม่นบ่ล่ะเออ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไม่ดีกว่าหรือ ผมก็คิดซ้ำนี้ เออ แต่มันก็มีคนคิดที่ ต่างไปกับผมไปอีก ต่างแบบไหนล่ะ โอ้ต่างอย่าง ยิ่งยวด อืม ต่างแบบยิ่งยวดแบบเขียนมาซะแบบโอ้โห คือตำหนิเลยตำหนิไว้ก่อนเลย ไม่รู้ว่าผมจะพูดเรื่องอะไรอะเนาะอ่ะเขาเรื่องมาที่นี่ ก็ผมเสียออกมาบอกเรื่องของพี่ไหมไทยนะครับไหมไทยไหนตีไหมไทยหัวใจศิลป์เนี่ยขอเอ่ยถึงเจ้านายเก่านะครับ คือด้วยพฤติกรรมพฤติการที่ผมรู้ และค่อนข้างที่จะสนิท ผมกล้าบอกเลยว่าผมเป็นคนหนึ่งที่สนิท กับพี่ไหมไทยมาก ถ้าว่าเสื้อก็ไปถามแล้วโหลดนะครับ จนผมหูว่านิสัยพฤติกรรมหรือเอียงกับชาของไอายเราเป็นคนแบบใด ผมกล้าพูดตรงนี้เลยนะทุกคนนะ นะครับ กล้าเว่าเลยว่า คนอย่างพี่ไหมไทยนะครับ ถ้าถึงหน้างานแล้วนี่ หรือสิไปเล่นหน้างานหรือว่าตบปากละตกปากละค่ำเรียบร้อยแล้วนี่ ซึ่งในการสิเล่นนี่ แต่ละงานนะพี่ไหมไทยไม่เคยถอย ต่อให้คนเบิงมีคนเดียวกับสร้างพี่ไหมไทยกับย่อมเล่น ไม่มีคนดูเลย แกก็เล่น เพราะว่านั้นนั่นคือสปิริตของแก ไม่เป็นไร ผมจะเล่นเล่นจนดึงคนเข้ามาดูให้ได้ นั่นคือพี่ไหมไทย หรือว่าพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์เรา นั่นคือสปิริตของเรา ผมอยู่กับพี่ไหมไทยมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผมมาออกจากพี่ไหมไทยคือ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ซึ่งยาวนานไหมล่ะ เออ ที่เนี่ย ผมไปกับเล่านี่ตะเวนเล่นคอนเสิร์ตหรืออย่างกับเล่าหลายๆอย่างนี่ ผมไม่เคยเห็นพี่ไหมถอดใจเรื่องทำงาน แล้วการมาเมาขึ้นเวทีบ่ขึ้นบ่ได้นี่ นะครับ ถ้าใครนะครับ ได้เอ่ยหรืออะไรก็ตามแหละ นะครับ ถ้าเดี๋ยวว่าพี่ไหมเมาขึ้นบ่ได้อย่างที่พี่ไหมโพสนะ อันนี้ผมเห็นจากพี่ไหมโพสเด้อ เออ ว่าเมาเหรอแล้วขึ้นเวทีบ่ได้ อันนี้คอยเถียงข้อขาดบาดตายเลย คอยบ่เคยเห็นพี่ไหมไทยเมาแล้วขึ้นเวทีไม่ได้ เมาแล้วเล่นคอนเสิร์ตไม่ได้ เมาแล้วรำไม่ได้ ไม่มี นะครับ ไม่มี คอยบ่เคยเห็น แล้วไปเล่นตรงไหนก็ตามนี่แม้กระทั่งวงแกเองหรือวงที่ขึ้นไปรับเชิญหรือไปที่ไหนก็ตาม คนเบิงสองคนสามคนหรือว่ามีคนเบิงเล่ากะเล่นถ้าให้เราเล่นแล้วว่าแต่ เราขอเล่นด้วยซ้ำโดยมากพี่ไหมไม่เคยขอถอยนะมีแต่ขอเล่น ไม่มีคนก็จ่ายตามที่ไม่มีคน แต่ข้าจีบอกว่าโอ้ยเบี้ยวเวลา แล้วก็ เวลาอาจไม่ตรงนั่นอาจจะมีบ้างแต่ว่าเบี้ยวถือว่าบ่ขึ้นงานบ่ไปงานบ่ยอมขึ้นเวทีเมาไม่ขึ้นเวทีไม่มีโดยเด็ดขาด อันนี้คนกล้าว่าเลยนะครับ แล้ว <coughs> ทำไมมันถึงเกิดเรื่องอย่างนี้ พี่น้องมันมีอยู่สองสามอย่างอันนี้ผมไม่ได้ว่าให้ใครไม่ได้ว่าให้ผู้จัดการท่านใดนะแต่ผมก็เคยเจอมาอันนี้ฟังไว้ก่อนเนาะ คือหนึ่งนะครับ สมมุติว่า ศิลปินกำลังสิเดินทางไปกำลังสิหอดงานแล้วคนจัดเห็นแล้วว่าหัวคนดูน้อยว่ะคนดวงสามสี่ห้าร้อยแต่ว่าถ้าศิลปินขึ้นปึ้งกูต้องได้จ่ายแท้ๆละเงินแสน สรุปแล้วผู้จัดใจฟอก็เลยบอกว่า งานยกเลิก เอองานยกเลิกปุ๊บ บานนี้ศิลปินที่ยังบ่ฮอดบางคนเขาก็บ่ไปต่อเขาก็กลับลำเลยก็มีเด้ก็คือยังไม่ถึงเวทีแต่เขากลับลำเลยก็คือไม่ไป พอฮอดแล้วบ่ไปปุ๊บ ทั้งนะครับคนที่จัด เออคนที่จัดเนี่ยคนที่จัดงานเนี่ยฉวยโอกาสตรงนี้มีนะอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าใครนะแต่ว่ามันมีผมก็เคยเจอแล้ว ฉวยโอกาสตรงที่ว่าศิลปินบ่ฮอดงานประกาศหน้าเวทีเลยประกาศอยู่โซนนั่นเลยว่า อ่างานวันนี้ดูได้แค่นี้แล้วยกเลิกนะครับเนื่องจากศิลปินไม่ขึ้นเวที เอ้า ตายแล้วที่นี่ กลายเป็นกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคนกลายเป็นว่าโยนเขี่ยศิลปินเด้บานนี่อันนี้มันมีจริงแล้วก็เคยเจอไหมเคยเจอ เออเคยเจอนะครับไม่ใช่ไม่เคยเจอดิ มันเป็นแบบนั้นนะครับเออ ก็เลยเหมาะก็เลยว่านี่แหละ หานักเทือนี่ศิลปินกับคนเนาะเออบนพระอิฐพระปูนได้ นั่นแหละ ก็เลยบอกว่า เอ่อการที่ นะครับการที่เจ้า สิประการหรือสีใดๆก็สร้างเนี่ยเออ มันก็ต้องมีสิ คือการที่คุณถ้าคุณชัดเจนพอนะนะ เออแล้วเขาสิไปเว้านั่นเว้านี่ให้เจ้าได้ผมมันบ่มีทางดอกแต่ว่านี่ลี่ล่าไงเออ แล้วประวัติคนที่นะครับ คนที่แบบ ทำแบบเนี้ยมันมีไม่กี่คนหรอกนะครับคนจัดงานนะ นี่แหละมุเจ้ารอบพิจารณาเบิ่งก่อนสิ่งที่ผมเว้านี่เป็นหยังผมคือออกมาเว้าตี เพราะว่าอะไรก็เพราะเรารู้พฤติกรรมพฤติการของศิลปินที่มันเกิดเรื่อง ถ้าพี่ไหมแล้วเป็นคนเละเทะ เป็นคนที่แบบว่าเออหนึ่งบ่ตรงต่อเวลาสองสมเด็จเทเมาโดยที่ขึ้นห้านบ่ได้เวทีบ่ได้เลยอ่ะโอเคมันก็อาจจะเป็นอย่างที่เขาว่าแต่ ข่อยก็ว่าข่อยหู้พี่ไหมดีพ่อเด้ข่อยถึงกล้าเว้านี่ ข่อยก็ว่าข่อยสนิทเล่าพ่อโตอยู่ ข่อยก็ได้กล้าบอกว่าเว้าตรงๆเลยว่าไม่มีหรอกคำว่าพี่ไหมนี่โดดห่านบ่ขึ้นห่าน โดดห่านบ่ขึ้นเวทีเลยบ่มี มีแต่ขอเล่น คนหน่อยคนหลายแล้วขอเล่นเลยเออ บ่มีดอกว่าบ่ขึ้นบ่ขึ้นดอกไปฮอดโอ้ยบ่มีคนเบิ่งบ่ขึ้นดอกนี่ ผมบอกเลยว่า บ่บ่เคยเจอพร้อม จริงๆ ผมไม่เคยเจอเลยนะครับเออ พูดเลยนะ ข่อยบ่เคยเจอ ที่ว่าโอ้ยบ่ขึ้นนะครับบ่มีคนเบิ่งนี่บ่บ่บ่เห็น เออ ข่อยบอกเลย นะ สิมันเว้าว่าแต่เจ้าของอัน อันนั้นอันนี้นี่พ่ออันพ่อเขาโพสต์ปุ๊บแม่นบ่ พอศิลปินเขา เอ่อมันบ่แม่นความจริงปุ๊บ มันเกิดความเสียหายเสียเขาโพสต์เพิ่นว่าเขาโพสต์ว่าให้ได้ป่ะนี่ ข่อยก็ได้ว่าเออเนาะ มันมันก็เป็นแค่อย่างนี้ไง พอเขาพอเขาโพสต์ว่าให้ เอออะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดความเสียหายกับเขามุเจ้าอย่าลืมนะว่าสมมุติว่าเนาะ อ่า ถ้า วันนั้นน่ะถ้าไม่มีคิวตัวนี้แทรกเข้ามาเนาะ แล้ว งานอื่นที่เขารออยู่ที่เขาต้องปัดโต๊ะทิมนี่แล้วจะทำยังไง เออ คือบอกให้เลยว่า เขา <coughs> คิวงานนะครับ คิวงานที่เขาอ่อน สีได้ต่อหรือเขาต้องได้งานต่อนี่กลายเป็นอะไรกลายเป็นไม่ได้น่ะสิ เออกลายเป็นอย่างได้ทีมคิวงานซื่อแล้วใครรับผิดชอบ คุณก็ไม่รับผิดชอบให้เขา ถูกไหมอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ย นะครับเออ แป๊บหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ อยู่ใส่วะ แม่ออมสินนั่นส่งแคบหมูมากับรถตู้ครับพี่น้อง ก็เลยต้องแวะมาเอาแคบหมู อยู่บขสนะครับ แม่ออมสินส่งมา ฝนก็สิตกได้พี่น้องพายุเขาได้นี่อยู่อัน ขอนแก่นนี่ฟ้ามืดมัวดินอยู่บุ้ยสีทองฟ้าไหม มันเป็นแต่ย่านแท้ๆอ่านั่นแหละครับที่นี่ถ้าที่ว่าตรงๆนะพี่น้องว่าต่อบัดนี้ ถ้าจะให้พูดตรงๆแบบชัดเจนเลยนี่ถ้าไม่ความรู้สึกผมเว้านะ บอกเลยว่าถ้าไม่มีเงิน นะครับบ่มีเงินติดเจ้าของเนี่ยเขาเอ่นว่า บ่มีเงินรองรับถ้าสมมุติว่าเจ้าคิดว่าเจ้าสีอาจสีได้ได้ได้อย่างเดียวเจ้าล็อกคิวเขา เจ้าคิดว่าเจ้าสีได้จัดแล้วต้องได้จัดแล้วต้องได้อย่างเดียวเจ้าบ่เคยคิดก่อนเลยว่า ถ้ามันขาดทุนล่ะ ถ้ามือนั่นเอามาจ้างมาล่ะมันบ่ได้กำไร หรือมันขาดทุนล่ะคุณมีทุนสำรองที่จะจ่ายเขาไหม บ่บ่คิดแบบนี้ ผมก็เคยเห็นหลายต่อหลายคนเลย ที่ประเภทว่าไม่มีเงินสำรอง จับเสียมือเป่าพี่น้องหูจักคำว่าจับเสียมือเป่าบ่มันมีไหมมี นะครับคนเหตุงานคนจัดงานที่ว่าจับเสียมือเป่านี่มีบ่มีครับมีหลายพร้อมเท่าที่เห็นนะ ปะที่นี่นะครับผมบอกให้เลยนะว่าสิ่งที่ผมพูดนี่ ผมถามเลยว่ามันไม่มีประโยชน์ตรงไหนผมก็ออกมาเตือนงี้ว่า คนที่จะรับงานนี่นะครับเขาต้องเช็คประวัติคนที่เขารับงานนำดีๆนะครับบางที บอนว่าให้ถ้าเขามาเช็คประวัติศิลปินเจ้าของ เพราะฉะนั้นโตเขาเองคนที่เขาสิรับงานนี่เราต้องเช็คประวัติเขาด้วย เออว่าคนจัดคนนี่นะซื่อ ซื่อตรงซื่อสัตย์บอ เออนิสัยใจคอเป็นจังได เออเขาถ้าเขาขาดทุนหรือว่าเขาจ้างเขาไปแล้วเขาบ่ได้กำไรนี่เขาสิจ่ายเขาบอ นี่นะครับ แล้วมันไม่มีประโยชน์ตรงไหน สิ่งที่ผมสิออกมาเว้าแล้วมันไม่ดีต่อสังคมหรอมันบ่ดีต่อน้องๆพี่ๆศิลปินบอกผมว่ามันโอเคอยู่นะ เออ แล้วผมไปพาดพิงแม่ผมไม่ได้พาดพิงไปทั้งสิ้นแหละแต่ว่าพูดในความเป็นจริงให้ฟังว่าถ้าจะคิดว่า คนอย่างพี่ไหมเป็นแบบนี้ผมกล้าเถียงเลยไง ผมไม่ได้มีส่วนใดส่วนเสียน้ำเพลินดอกเออ เออนะ <coughs> เนี่ยเห็นบ่นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่กันอะไรกันหาเนี่ย ถามว่าไปยุ่งอะไรกับเขา เออผมไม่ได้ไปยุ่งเจ้าฟังผมแต่ต้นละไปว่าผมเอาเรื่องหยัง เออ ผมพูดเรื่องอะไรผมออกมาเตือน คุณรู้ได้ไงอ่ะถ้าผมออกมาบอกบอกมาเตือนมันบอคุณพี่ฟังผมนะพี่คุณพี่กันหานะ ถ้าผมไม่ออกมาเตือนสมมุติว่าโตเกียวเจอล่ะใครเสียหาย บอสต้องเสียหายไหม แทนที่สิไปงานแม่นบ่ ไปฮอดแล้วเฮ็ดงานแล้วหรือบ่ได้เงิน หรือเขาบ่เอายกเลิกกะทันหันคุณเสียคิวงานไหมเสีย อย่าลืมนะว่าช่วง ช่วงเมษาเป็นช่วงที่พีคงานแล้วศิลปินควรที่จะได้รายได้เต็มๆ เมษาเนี่ยเป็นอีหยังที่ได้เงินที่สุดแล้ว เออ นะครับผมไม่ไปยุ่งกับเขาอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามาพูดให้ฟังว่าเฮ้าเองหรือศิลปินหลายๆท่านนะครับ ควรดูดีๆด้วยในการที่จะรับงานนะ นี่คือการเตือน ให้คนอื่นบ่ตกเป็นเหยื่อใครต่อใครก็ว่ากันไป เออ บ่ได้เบิ่งตั้งแต่แรกบ่ ว่าผมบอกถึงหยังอ่ะ เออ งงมาก คนเรามันต้องดูก่อนสิว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร เออ นะครับ เฮาต้องย้อนเบิ่งก่อนถ้าเฮามาบ่ทันเฮาควรเบิ่งแล้วควรถามมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะน้องหนุ่มมันนี่ตัว เอออันนี้ซัดขึ้นไปหยุ่งหยังเขาเจ้าบ่ต้องเขียนคำว่าหยุ่งก็ได้บ่ต้องให้เกียรติกันก็ได้เสือกอย่างน้ำเขาบางทีก็โลดก็ได้เขาบ่ว่าดอก ผมไม่ได้เผือกหรอกนะเพียงแต่ว่าก็ลองพิจารณาเบิ่งเออ คือผมบ่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่อ นี่คือเราออกมาตีแผ่แล้วเรามาพูดเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้คนที่เขารับงานหรือศิลปินอีกหลายๆท่านนี่ตกเป็นเหยื่อไง หลายสมมติศิลปินเกิดใหม่หรือว่าศิลปินที่ว่ายังไม่เคยรับกับอ่า บางคนที่ที่มันเกิดเรื่องอยู่เนี่ยแล้วสมมติว่าเขาเขาได้รับปุ๊บแล้วเขาเจออย่างสี่อีกล่ะ ต้องตกเป็นเหยื่ออีกครั้งหนึ่งใช่ไหม ต้องโดนไปอีกโดนไปอีกอย่างนี้ถูกต้องหรือไม่ที่คุณคุณไม่อยากให้ผมพูดเนี่ยต้องให้เขาโดนต่อเลยใช่ไหม เออ มันคืออาชีพอาชีพหนึ่งแล้วเขาต้องทำมาหากินเจ้าอย่าเรื่องว่ายกเลิกหนึ่งครั้งมันบ่ไม่ยกเลิกแต่ตัวศิลปินเนี่ยครับแล้วนักดนตรีล่ะใครรับผิดชอบ แดนเซอร์เวทีเครื่องเสียงอีกใครรับผิดชอบ และมันอีกหลายปากนะครับมันว่ามันแค่ปากเดียวได้ถ้าโดนโดนงานหนึ่งนี่ มันหลายปากที่เขารอกินรอใช้อยู่เบื้องหลังเขาอีก แล้วงานมันเกิดความเสียหายหมายถึงว่า มันบ่แม่นแค่คนคนเดียว เออ นะครับ คืออันเนี้ยไม่ได้ฟังเลยก็จะเม้นถามเม้นแล้วก็เม้นว่าโอ้ยไปเสียงน้ำเขาโอ้ย ก็เหนื่อยอยู่เจอ <laughs> เจอแบบนี้ก็ก็แอบเหนื่อยอยู่ นะ คือคือคือผมบอกน่ะนะครับพี่น้องว่า เราไม่ได้มา ไปพูดเอาแล้วให้คนมาดูเราหรืออะไรนะที่แต่ว่าเราพูดด้วยความเป็นจริงว่าเออมันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยแล้วมันเป็นแบบจังซี่อ่ะเอออีหยังจังซี่ไหม นะ แล้วตัวเราเองนี่เราจะแบบไม่สนใจเลยเหรอ ผมก็มองมาเอออย่างน้อยๆมันให้เห็นอีกด้านหนึ่งผมเห็นยุที่เขาออกมาไล่น่ะนะนะครับอีกคนหนึ่งที่เขาออกมาไล่เขาก็ว่าหู้เขาแต่ถ้ามันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยผมก็มองว่าเออถ้าเราพูดในแง่ของตัวเขาเองเนี่ยศิลปินเนี่ยถ้าเขาเจออย่างเงี้ยเราก็ควรจะให้คนอื่นเจอต่อด้วยไหมผมก็มองว่ามันบ่ควรจะให้เจอไผกับไผทั้งสิ้นน่ะถ้าเราไม่ชัวร์ในการจัดงานหรือบ่มีเงินห้องถุงห้องถังไว้ได้หลายในการจัดงานผมก็มองว่าจะไปจัดทอที่ตนนักดนตรีศิลปินเขาแดนเซอร์เขานำมันมีลึกกว่านี้แต่ผมไม่อยากพูดนะครับมันมีลึกไปกว่านี้เพราะว่าผมก็ว่าผมอยู่นี่ในวงการนี่พอประมาณอยู่บางที่นะครับจัดงานขาดทุนมุเจ้าจำมือที่ว่ามุผมเล่นอยู่คุมเพราะอยู่ว่าปีปทุมเลยบอเนี่ยอยู่ว่าปีปทุมวงโตเกียวมิวสิกไปเล่นทั้งวงถูกต้องไหมแล้วโดนอะไรนี่แหละคือมันเป็นผลของการว่าเฮากับบ่ได้หูนะว่าผู้จัดผู้นี้เออเขาเอ่อสิเป็นแบบนี้สิเฮ็ดแบบนี้เราก็ยังสุดท้ายคนจัดมีแอบไปโพสต์น่ะว่าเออบ่มีคนขาดทุนนู่นนี่นั่นสิอยู่เฮ็ดหยังนู่นนี่นั่นเห็นไหมถ้าเราไม่ตีแผ่เรื่องนี้มันต้องโดนกันอย่างนี้บ่อยๆใช่ไหมศิลปินที่ที่ที่เราทำมาหากินแบบเนี้ยเออเพราะฉะนั้นถ้าไม่ชัวร์ไม่ใจพอบ่ชัวร์บ่ใจจะจัดครับลิโตนลิโตนคนเขาทำมาหากินเนี่ยแล้วผมผิดตรงไหนแล้วถามว่ามันไม่ใช่การเป็นที่เราจะไปเสือกไปอะไรมันไม่ใช่นะพี่แต่ว่าถ้าบ่เว้าเนาะถ้าบ่เว้าตรงนี้แล้วน้องๆรุ่นใหม่หรือว่าบางคนเขาอาจจะไม่เจนจัดเรื่องสนามที่รู้จักคนนี้คนนี้เนี่ยเขาก็ต้องเสียงานเขาไหมอ่ะอืมอีหลีเลยครับอันนี้คือออกมาคือออกมาพูดคืออยากให้เตือนให้ให้อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็มันไม่ใช่เรื่องของผมแบบจริงแต่ว่าอย่างน้อยๆผมก็ไม่อยากให้ศิลปินท่านได้เจอขนาดโตเกียวก็ยังเจอนะอ่ะเห็นคนหน่อยปุ๊บกูหอบเงินเท่าที่มีนั่นหนีและใครรับผิดชอบเวทีเครื่องเสียงเครื่องปั้นนู่นนี่นั่นมาที่นี่ก็ไม่มีเออ นี่แหละ คือคนเราเนี่ยนะครับบางทีนี่ จักอีหยังเออ คือบางที ผม ผมมองว่านะครับถ้าใครคิดว่าเออมันจะ feedback มาตรงเนี้ย มันไม่ได้มีผลตรงนี้หรอก มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับว่า feedback เขามานะนะ เออ นะครับเพราะว่าเราก็เคยเห็นแล้วนี่ อยู่ว่าปีก็เห็น เออ ผมแค่แชร์ประสบการณ์แล้วผมพูดประสบการณ์แล้วอยากให้คนอื่นไม่ให้เจอ เนี่ย ทุกคนสังเกตบอกครับว่า บางทีเนี่ย บางคนเขาอาจจะคิดต่างกับเรามันก็ไม่ว่ากันหรอกเนาะ เฮ้ยเพื่อนย่าน feedback กลับเขามาเป็นแนวที่บดีนู่นนี่นั่นคุณ คนจัดงานน่ะ เขาแข่งขันกันผมจะพูดให้ฟัง คนจัดงานเขาแข่งขันกัน ถ้ามีบักใดบักหนึ่งผิดพลาดน่ะคนจัดงานเขาซัดกันเองด้วย คุณรู้ไหม คนจัดงานเขาสนิทชิดเชื้อกันน่ะมีไม่กี่คนหรอก บางคนทะเลาะกันชิบหายเลยเพราะว่าอย่างแย่งงานกัน แต่นี่ผมออกมาบอกออกมาเตือน ว่ามันมีแบบนี้แล้วเราจะป้องกันช่วยกันยังไงเราต้องระมัดระวังในการรับงานมากขึ้น คนเมืองผมสามสี่ร้อยไม่เห็นด้วยสักสองสามคนผมก็คงไม่ว่าหรอก